สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็จะมีไฟแสงสีส่องสว่างไสวนะคะ ลงไปถึงนู่นนะคะ ข้างล่างตลาดเลยนะคะ แล้วก็มีข้างบน อ่ะ ถ่ายให้ดู พูดแล้วก็ถ่ายให้ดูเลย นี่คะ ร้านยายไหมก็มีประดับประดาไฟนิดๆหน่อยๆค่ะ นู่นยาวลงไปถึงล่างตลาดเลย ตลาดด้านล่างค่ะ วันนี้ไม่แน่ใจว่านิกกี้จะมาขายของไหม เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่ะ ปกติฝนตกนิกกี้จะไม่มาขายของนะคะ แต่ว่าช่วงเช้าอากาศดีอยู่ค่ะ ไม่หนาวมาก แล้วก็ฝนไม่ตก ยายไหมคิดว่าฝนไม่ตกนะ ดูจากพยากรณ์อากาศแล้ว อีกอย่างนิกกี้เขาไม่ค่อยมีกระจิตกระใจมาขายของเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่านิกกี้อาจจะหยุดขายของแล้ว เพราะว่าขายมานาน นิกกี้มาขายของที่นี่นะคะ สิบเอ็ด ปี ก็คือเวลาไล่เลี่ยกันกับยายไหมเลย ก่อนหน้านี้นิกกี้ขายของที่อื่นแล้วค่ะ รวมเบ็ดเสร็จก็ สิบห้า ปี ยายไหมก็บอกว่านิกกี้คุณอย่าเพิ่งหยุดขายของนะ ถ้าคุณหยุดฉันจะมีเพื่อนเหรอ เพราะว่าเราขายของด้วยกันมานานค่ะ ยายไหมมีเรื่องอะไรก็จะเล่าให้นิกกี้ฟัง นิกกี้มีเรื่องอะไรก็จะเล่าให้ยายไหมฟังเนี้ยค่ะ เนี่ยของยายไหมนะคะ ไปเนี้ย ถ่านหายไปไหนไม่รู้ นี่ต้องใช้ถ่านสามก้อน แล้วยายไหม เดี๋ยว ประมาณเจ็ดโมงครึ่งห้างตรงนั้นเปิด เราวิ่งไปซื้อกันนะคะ เนี่ยจะได้ประดับประดาร้านให้แบบดูสวยงามกว่านี้หน่อย เนี่ย อันนี้ไฟเนี้ยยังไม่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ไฟเนี้ยค่ะ เอาไว้ประดับประดาเวลาเทศกาล ไฟตรงนี้ก็มี แต่ว่ามันสั้น สั้น เดี๋ยวไปซื้อถ่านแล้วให้ห้างเปิดก่อน ปีหนึ่งขึ้นเร็วแท้แป๊บแป๊บปีหนึ่งแล้ว แป๊บขึ้นเร็วจังเหรอ ใจหายวูบวาบวูบวาบ แต่ก่อนน่ะตอนอายุสามสิบต้นๆ ก็ไม่ค่อยจะคิดว่า เวลาเร็วขนาดนี้นะคะ ก็คือเวลาก็ผ่านไปตามปกตินี่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มานั่งคิดว่า เวลาขึ้นเร็วแท้ อีหยังผ่านไปขึ้นเร็ว อีหยังอะไรต่างๆ ทำไมผ่านไปเร็วจัง ไม่ได้มาคิดนะ พออายุ พออายุสี่สิบอัพ เริ่มคิดแล้ว อุ๊ย เวลาขึ้นเร็วแท้ แป๊บแป๊บเดียวก็ปีใหม่ แป๊บแป๊บเดียวก็สงกรานต์เงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เลขห้าเข้ามาทุกทีแล้วก็ยิ่งคิดค่ะ แต่ว่ายายไหมก็นั่งดูอีหลานะคะ พี่น้องคะ แล้วก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ในวัยของอีหลาในวัยสิบห้าปีเนี้ย เขาคิดอะไรในหัวเนาะ เขาคิดเรื่องว่าเวลาผ่านไปเร็วไหม หรือว่า หรือว่าเขาคิดอะไรอยู่ยายไหมก็ยายไหมก็อยากรู้นะคะเขาคงไม่ได้คิดนะว่าเวลาเร็วจังอะไรเงี้ยค่ะเขาคงคิดเรื่องเรื่องการเรียนของเขาเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะไก่ใหญ่ เอ่อไก่ใหญ่ไก่งวงค่ะช่วงเทศกาลเทศกาลลูกค้าจะมาสั่งไก่ใหญ่ไก่งวงค่ะมาดามขายไก่ค่ะ เป็นไก่ที่เลี้ยงเองตามธรรมชาติอีกไม่กี่วันก็เทศกาลแล้วนะคะช่วงนี้มาดามขายไก่แกจะขายดีมากๆค่ะแกมีฟาร์มไก่ฟาร์มไก่ธรรมดาฟาร์มไก่บ้านฟาร์มไก่งวงเอ่อฟาร์มเป็ดนะคะ พ่อค้ากับแม่ค้าขายขนมปังใส่หมวกซานตาคลอสน่ารักมากเลยค่ะ
Deux, cu- deux currys et une nature.
Curry une nature. Merci beaucoup ขอบคุณค่ะ
Merci, Maggie.
ช่วงเทศกาลมีอะไรขายดีบ้าง ช็อกโกแลต ไก่งวง ไก่บ้านตัวใหญ่ เป็ด ผลไม้ อะไรแล้วก็อาหารทะเลค่ะ โดยเฉพาะหอยนางรมนะคะ ช่วงเทศกาลเป็นที่ชื่นชอบของชาวฝรั่งเศสอย่างมากมายเลยค่ะ พี่น้องคะยายไหมได้นี้มาด้วยค่ะ การ์ดในวันคริสต์มาสค่ะ พอดีเมื่อเสาร์ที่แล้วพ่อค้าเสียงหล่อจำได้ไหมคะพ่อค้าเสียงหล่อที่ชอบมาเหมาอาหารยายไหมบ่อยๆค่ะ เมื่อเสาร์ที่แล้วก็มาก็มาซื้ออาหารยายไหมไปอย่างเยอะเลยนะคะ ยายไหมถามว่าคุณทานคนเดียวเหรอเขาบอกว่าจะซื้อไปฝากเพื่อนด้วย เพื่อนทำงานนะคะพี่น้องคะเพื่อนที่ทำงานอยู่ในห้างนะคะ ใจดีจังเลยเนาะทีนี้ลูกค้าก็เลยถามยายไหมนะคะ ว่าวันนี้มาขายของไหมวันวันนี้ก็คือวันเสาร์เนี่ยค่ะยายไหมก็เลยบอกว่ามาค่ะ ทีนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาของขวัญมาให้เนี่ยค่ะพี่น้องคะยายไหมบอกอุ้ย เกรงใจยายไหมเกรงใจค่ะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกอุ้ยไม่ต้องเกรงใจ ผมอยากให้ด้วยใจ ผมอยากให้จริงๆเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยถามว่าคุณชอบช็อกโกแลตแบบไหนอุ้ยเกรงใจจังเลยค่ะยายไหมชอบช็อกโกแลตดำยายไหมก็บอกว่าอย่างนี้แหละค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยจะเอามาให้ในช่วงสายๆค่ะพี่น้องคะยายไหมก็บอกว่าฉันก็มีของขวัญให้คุณเหมือนกันนะเขา ลูกค้าบอกว่าไม่เอาไม่เอาอะไรจากยายไหมทั้งสิ้นนะคะอยากเอาของขวัญมาให้ยายไหม แต่ว่าไม่อยากได้จากยายไหมค่ะพี่น้องคะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเลย เขียนการ์ด เขียนการ์ด เป็นการ์ดเป็นการ์ดคำอวยพรนะคะ ในวันคริสต์มาสให้ให้กับลูกค้าเสียงหล่อแทนนะคะ คิดว่าลูกค้าก็คงอยากรับแบบนี้มากกว่าของที่ยายไหมจะซื้อให้นะคะ เมโลดีขายไส้กรอก ร้านขายชีส ร้านขายไข่ อันนี้ร้านขาย น้ำปั่นอุ้ยน้ำปั่นขายหนาหนาว แบบว่าปั่นแบบ คั้นนะคะ คั้นแบบไม่ใส่น้ำแข็ง
Bonjour.
โอ้ชู โอ้นึกว่ามะละกอ อ๋อลูกอืม เนี่ยค่ะ อะไรจำไม่ได้ แต่ว่าคนละแบบ อ๋อมีเลยอันนี้ด้วย วิกล้วย แต่ยังเขียวๆอยู่ อืมนี่ยังผักอ้อมแสบบ่เนี่ย ผักอันเนี้ยเหมือน รส ชิมแล้วมันไม่ค่อยเหมือนผักไทยเท่าไหร่ค่ะ นี่ไหมคะพี่น้องขาผัก โอ้ยผักคือว่ามีผักไทยมาขายแน่พี่น้องฟังไป มีแต่สะระแหน่สะระแหน่มีแล้ว อืม พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า ผักที่หายากแท้ อุ้ยกะหล่ำ อุ้ยลูกเอ้ยนี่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 ต้นหอม กำละเท่าไหร่ไม่ทราบเนี่ยต้นหอมเนี่ยสักสองกำชอบ ชอบอะไรแนวนี้เอาไปใส่ เอาไปใส่อ่อมปลาแซลมอน เอาไปสองกำ นี่ค่ะชอบแบบนี้ บีทรูท สองยูโรเนี่ย กำละสองยูโร วิตามินล้นเหลือ มาใส่แจกัน นี่ค่ะ
Coucou la beauté. Tu me donnes une nouille, s'il te plaît?
Je vais aller une nuit.
Ouais. Qu'est-ce que tu fais avec tes cèbes, là?
Ah oui, c'est un, un oignon blanc.
Ouais.
Voilà.
J'ai vu.
J'aime bien beaucoup.
En provençal, c'est des cèbes.
Oui. Beaucoup.
Merci à toi.
Merci.
Merci.
Merci. Bonne journée et bonne fête.
Toi aussi.
<laughs> Vous partez, euh, non?
On part demain. Je sais pas quand.
Ah oui.
Bientôt. <laughs>
Bonjour Maï, tu vas bien? Ça va, merci beaucoup, ça va. Aujourd'hui, ça va.
Non, ça va aujourd'hui.
Oui, oui, ça va.
Hein.
Oui, on est bien, là.
On est pas mal.
Prendre huit, s'il vous plaît, madame.
Merci.
Chose,
Oui, je reviens juste.
on trouvera bien quelque chose à manger.
Voilà.
Et puis c'est vrai que nous, on mange pas.
Ah, merci.
Merci bien.
Merci. Bonne journée et bonne fête. Merci.
Bon marché, à la prochaine.
Merci, au revoir. แก้วนี้ประมาณห้าสิบบาท เอาขมซะแล้วปะเนี่ย ใส่น้ำตาลนิดนึงกันขม คือบอก ถ้าไม่ใส่จะขมมากๆพี่น้องจ๋า Bonjour.
Molly.
Mori, ça va, Mori? Oh, il est mignon. Mori.
Elle sait qu'on l'appelle, hein?
Oui, elle c'est le cas. Ça va, Mori? Bonne fête, hein? Bonne fête, bonne fête.
Vous aussi, bonne fête.
Merci, madame. Au revoir. แต่ก่อนเดินคู่กับคุณตาตลอดนะคะจำได้ไหมคะ คุณตาเสียไปเมื่อปีสองปีที่แล้วค่ะได้ชีสมาแล้วเห็นพ่อค้าขายดอกลาเวนเดอร์อบแห้ง แกซื้อมาทานแกแบบ เคี้ยวบุบบับบุบบับบุบบับเหมือนกับขนมเลยค่ะ ไม่ซื้อมาสามก้อนสามก้อนห้ายูโรร้อยแปดสิบบาท ก็แข็งแต่ก้อนนี้ไหม พ่อค้าท่านนั้นเขากัดจดๆแบบนี้เลย แม่ก็จะชิม โอ้แต่เนื้อเนียนมากเลยนะเขาทำเองค่ะ ค้าทำเอง นักเลงพอ ทำเองนักเลงพอ ไปมากมาย นี่ ชู อืม นุ่มลิ้น ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัว จืดๆหน่อยนึงมันๆ ต้องมีขนมปัง แซ่บพี่น้องจ๋าก้อนหนึ่งกับบ่อิ่มเด้อ ทานเยอะก็ไม่ดี คอเลสเตอรอลเยอะ
Comme ça, au moins. Comme ça, je me dispute pas. Tu auras un sachet en plastique?
Oui.
Merci. Non, pas mal.
Bonjour, vous allez bien? สวัสดีค่ะ
Voilà.
Ça va, merci beaucoup.
Six crevettes, ça fait.
Six crevettes.
Ah ouais?
Oui.
Bon, ben,
Merci beaucoup, monsieur.
voilà.
Merci. Bonne, bonne fête, hein.
Allez, à bien.
Passez de bonne fête.
Bonne toi aussi, hein?
Merci. Merci, ขอบคุณค่ะ เอ็ดดูเนี่ยมาคเวฟ Oui, oui.
Merci, bonne journée et passez bonne fête.
Merci, vous aussi.
Merci. Bonjour, สวัสดีค่ะ
Bonjour, je prends un riz cantonais.
Vous voulez le sac?
Non, je vais le mettre là, cinq.
Merci beaucoup. Merci. Bonne journée, bonne fête.
Merci, bonne journée.
Au revoir, merci.
Passez une bonne fête.
Bonjour, สวัสดี
Coucou,
ค่ะ
ça va?
Ça va, merci beaucoup.
Alors, je voudrais quatre nems crevettes. Crevettes.
Ah, pardon. Je vais.
Et un riz cantonais.
S'il vous plaît. Merci beaucoup. Pardon. Merci.
Merci. Au revoir.
Merci. Bonne journée. Passez bonne fête, madame. Merci, au revoir.